ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่มารับชมช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ หลังจากเมื่อคราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องราวของการแนะนำเกี่ยวกับการใช้แป้นคีย์บอร์ด ว่า
Folder view list.
มี
Ops, Thai, Thailand, English, United States, US.
ปุ่มอะไรบ้าง นะครับผมเราก็ได้แนะนำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจแล้วเนาะในแต่ละคีย์บอร์ดนั้นมีปุ่มอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมย้ำเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กที่เพิ่มคีย์ต่างๆเข้ามาหรือว่าคีย์บอร์ดมัลติมีเดียที่มีปุ่มต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ผมยึดเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักทีดีไหมว่าคีย์บอร์ดมีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่ะเริ่มเลยนะครับ ซ้ายมือบนสุดนะครับ ปุ่มอะไรเอ่ยนะครับ เป็นปุ่ม Escape นะครับ
Windows Help and Support.
ปุ่ม F1
In
สักครู่
N Input Help off. Input Help on. Escape, escape, S, S, escape. Left CTRL, left control.
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับแม่ผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันนะครับ เรามาแนะนำทวนกันนะครับ ปุ่มซ้ายมือสุดเลยคือปุ่ม
Escape, escape.
Escape นะครับ แล้วก็ไล่มาเลยครับ F1
F1,
นะครับ แล้วก็มา
F2,
แล้วก็มา
F3,
แล้วก็มา
F4,
แล้วก็มาครับ
F5,
แล้วก็มา
F6,
แล้วก็มา
F7,
แล้วก็มา
F8,
แล้วก็มา
F9,
แล้วก็มา
F10,
แล้วก็มา
F11, F12.
แล้วก็มา
Copy the currently select print screen.
แล้ว
Launch the screenshots wizard, a scroll lock.
ก็มา
Pause.
หมดแล้วนะครับ แถวแนวตั้งนะครับแนวนอนนะครับผม ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่แนวตั้งบ้างนะครับ ถัดลงมาจากปุ่ม Escape นะครับ นี่ก็คือปุ่ม
Graph, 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 graph.
Grave Accent นะครับ หรือว่าตัวหนอนนั่นเองนะครับ ใช้มือสไลด์มาครับ
Tab, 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 tab.
แท็บนะครับผม สไลด์ลงมาอีกครับ
NVDA N caps lock, N caps lock.
Cap Lock on off นะครับ สไลด์ลงมาอีกครับ
Left shift, left shift.
สไลด์ลงมาอีกครับ
Left control, left control.
Left Control หรือว่า Control ซ้ายนั่นเองนะครับ ทีนี้มือเราอยู่ที่ Control ซ้ายนะครับ ให้เราสไลด์ขวาไป
Left Windows, left Windows, left Windows.
เป็นปุ่ม Windows นะครับ ถัดมาครับ
Left Alt, left Alt, left Alt.
ถัดมาครับ
Space activates the current object in the document. Space activates the current object in the document.
ถัดมาครับ
Right alt.
Right alternate นะครับ หรือว่า right alt นะครับ ต่อมาครับ เป็นปุ่ม application นะครับ หรือว่าปุ่มฟังก์ชัน ถัดมาครับ
Applications.
เมื่อ กี้ที่เงียบไปนี่ของผมคือจะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับแต่ว่า
Passes gesture. Left control. Left control. Left control.
คีย์บอร์ดอื่นๆจะไม่มีก็จะมาเป็น
Applications.
แอปพลิเคชัน แทน
Passes just applications.
นะครับ
Passes gesture through to the application.
ต่อมาครับ
Right control.
Right Control นะครับผม ถัดจาก Right Control นะครับ มันจะมี 4 ปุ่มนะครับ 4 ปุ่ม เหมือนจอยสติ๊กเลยนะครับ จอย 4 นะครับ มี
Left arrow, right arrow, up arrow, down arrow.
ซ้ายขวาบนล่างนะครับ
Left arrow,
ซ้าย
right arrow,
ขวา
up arrow,
บน ล่าง
down arrow.
นะครับ แล้วทีนี้ก็มาที่ 6 คีย์กันบ้างครับ 6 คีย์ก็จะมีตรงข้ามกันนะครับ ซ้ายมือสุด
NVDA N insert.
Insert นะครับ เธอถัดจาก Insert ถอยนิ้วลงมาครับ
Delete, delete,
Delete นะครับ
delete, delete.
ต่อมาทางขวาทางตรงกลางครับ ตรงกลาง ปุ่มที่ 2 นับจากซ้ายมือครับ
Home, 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 end,
N นะครับ
end, end.
ต่อมาครับ คู่สุดท้ายครับ
Page up, page down.
Page up กับ Page down นะครับ ต่อมาครับแผงใหญ่ๆเลยนะครับ จะเป็น
Numlock on, numlock off.
นะครับ Num Lock on Num Lock off แล้วก็ตัวเลขต่างๆนะครับผม แล้วก็เครื่องหมายขึ้นบรรทัดใหม่กับเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นแผงใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับ เป็นแผงเหมือนเครื่องคิดเลขนี่ก็คือเป็นเลขต่างๆนะครับ
F moves to the next backspace. Graph. NVDA.
ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าใน การพิมพ์งานสัก
Run dialog.
หน่อย
Type the name of a pro N O T E P A D text folder view list. Thai, Thailand, Thai Kedmani.
เราจะเริ่มกันที่ภาษาไทย
Input help on.
นะครับผม เรา
NVDA +1, input help off.
จะเริ่ม กันที่ภาษาไทยนะครับ วิธีวางนิ้วนะครับ วิธีวางนิ้ววางแบบนี้ครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ปุ่มมือซ้ายนิ้วซ้ายกับมือขวาเนี่ย มือซ้ายจะนิ้วชี้ซ้ายเนี่ยจะวางอยู่ที่จุดนะครับ จะเป็นจุดยาวๆลิ่มๆนะครับ นิ้วชี้ขวาก็จะมาวางอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราจะเริ่มจากมือซ้ายนะครับ ผมเริ่มจากมือซ้ายเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แป้นเหย้ากันก่อนเนาะแป้นเหย้ากันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มจากมือซ้ายครับ นิ้วก้อยซ้าย
ฟอฟัน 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 ฟอฟัน
ฟอฟันนะครับผม นิ้วนางซ้าย
หอไหหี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 
หอหีบนะครับ
หอไหหีหอไหหีหอไหหอไหหีหอไหหี
ต่อมาครับ นิ้วกลางซ้ายครับ
กอไก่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 
กอไก่นะครับต่อไปนิ้วชี้ซ้ายครับ
ดอเด็ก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 
นะครับต่อมาครับนิ้วชี้ซ้ายขยับขวาครับ
สระเอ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 
ครับ ต่อมาครับนิ้วชี้ขวา ขยับมาทางซ้ายครับ
โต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 
ไม้โทนะครับแล้วก็กลับมาวางที่เดิมที่เป็นจุดๆขีดๆนะครับนิ้วชี้ขวาอยู่ที่
เอกเอกเอก
ไม้เอกนะครับไม้เอก
เอก
ต่อไปนิ้วกลางขวาครับ
สระอา
อยู่ที่สระอา
สระอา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 
สระอานะครับ ต่อมานิ้วนางขวาครับ
สอเสือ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  สอเสือสอเสือ
ต่อมาครับนิ้วก้อยขวาครับ
วอแหวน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 
นิ้วก้อยขวาขยับขวาครับ
งองูงองูงองู
นิ้วก้อยขวาขยับขวามาอีกที่จะเป็นปุ่มใหญ่ๆสี่เหลี่ยมๆนะครับคือปุ่ม enter นะครับมันจะไม่พูดให้เรานะครับนี่คือปุ่ม enter นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทวนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับมือซ้ายเอาใหม่เลยนะครับ มือซ้ายนะครับ อ้าว <laughs> ไม่ยอม ไม่พูดซะแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ ขอรีสตาร์ทเจ้าโปรแกรมซะหน่อยนะครับ <laughs> ไม่พูดซะแล้วนะครับขออภัยนะครับขออภัยท่านผู้ชม
Taskbar.
ด้วย
Star untitled star untitled notepad. Text editor document.
นะครับเดี๋ยวผมขอ
Select audio output device, speakers, Realtek High Definition speakers, USB.
โอ้ไม่ใช่
Text editor document focus. Select audio speakers, Real speakers, Rio No A. Star.
มาแล้วนะครับ ลบทิ้งก่อนนะครับลบทิ้งให้หมด
Character.
สระดอเด็ก
ลบทิ้งครับเราพิมพ์อะไรไว้
ฟอฟัน
ลบให้หมดนะครับอ่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่มือซ้ายใหม่อีกทีหนึ่งทบทวนนะครับแป้นเย่าอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับ นิ้วชี้ก็นิ้วก้อยซ้ายครับ
ฟอฟัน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 
นิ้วนางซ้ายครับ
หอไหหีบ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 
นิ้วกลางซ้ายครับ
กอไก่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 
นิ้วชี้ซ้ายครับ
ดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
นิ้วชี้ซ้ายขยับขวาครับ
สระเอสระเอสระเอ
นิ้วชี้ขวาขยับซ้ายครับ
โตโตโต
แล้วก็กลับมาวางไว้ที่จุดๆเหมือนเดิมครับนิ้วชี้ขวาวางอยู่ที่ตัว
เอกเอกเอก
ไม้เอกนะครับ
เอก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 
ไม้เอกต่อมานิ้วชี้นิ้วกลางขวานะครับอยู่ที่
สระอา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 
นิ้วนางขวาครับ
สอเสือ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 
นิ้วก้อยขวาครับ
วอแหวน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 
นิ้วก้อยขวาก้าวขวาขยับขวาครับ
งองูงองูงองู
แล้วก็นิ้วก้อยขวาขยับขวาก็จะเป็น enter นะครับผม เป็นอันว่าเราจบ แป้นเหย้าใน EP นี้ก่อนนะครับ ยังไงแล้วมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่คล่องก็กลับไปรีวายฟังนะครับ หรือว่าพูดภาษาชาวบ้านแล้วก็กลับไปกรอฟังอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะครับ เหมือนฟังเทปนั่นแหละนะ กลับไปรีวายฟังนะครับ หรือว่าเปิดซ้ำๆฟังก่อน เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเริ่มกัน นะครับ ว่ามีตัวอะไรอีกบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะคะ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะรับเรื่องราวดีๆที่ช่องนี้จะนำเสนอถึงหูทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ถ้ามีเวลาจะมานั่งทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ